เดินเที่ยวตลาดนัดหน้าศาลกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ P'Jeab อยู่ที่ตลาดนัดหน้าศาลจังหวัด ชลบุรีนะคะ อย่างที่เพื่อนๆหลายๆคนทราบว่าถ้าใครที่ติดตาม P'Jeab อยู่เนาะ นี่ใช้คำว่าติดตามเหมือนตัวเองแบบ เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง ซ้อมไว้ซ้อมไว้เผื่อได้เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังแบบเขาบ้างนะคะ อย่างที่หลายๆคนทราบ หลายๆคนที่ติดตาม P'Jeab อยู่ก็คือ ตอนนี้ P'Jeab มาประจำไซต์งานอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ แล้ววันนี้ P'Jeab ก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนๆมาเดินดูตลาดนัดหน้าศาลในจังหวัด ชลบุรีกันนะคะ ก็คือตลาดนัดมันก็ตั้งอยู่ในศาลนั่นแหละ มีช่วงเวลา เย็นๆพลบค่ำนะคะ ประมาณ 5-6 โมงเย็นอย่างเงี้ยเป็นต้นไปนะคะ จะมีตั้งแต่วัน มีวันอังคารกับวันศุกร์เนาะ มี2วันนะคะ มี2วัน แต่ในคลิปเนี้ย P'Jeab แบบอยากกินส้มตำมากก็เลยมาตามหาส้มตำนะคะ นี่ก็เลยมาครั้งแรก คือแบบเข้ามาเลยก็จะเจอร้านส้มตำซ้ายมือ ซึ่งแบบเขาก็ไม่ได้ตั้งอยู่ประจำตรงนี้ตลอดนะ ในแต่ละนัดอะนะคะ เขาก็แล้วแต่ว่าเขาเช่าที่ได้ตรงไหนเนาะ เพราะว่าคราวที่แล้ว P'Jeab มาเขาจะอยู่อีกฝั่งประตูหนึ่งนะคะ นี่ที่ P'Jeab ตัดสินใจ
ต้องจดไหมคะ
เลือกที่จะซื้อส้มตำร้านนี้ก็คือไม่ใช่อะไรเลย
เอาตำถั่วครกหนึ่ง
คนมุงดูเยอะ
ตำ
ซึ่งแบบในการสันนิษฐานของ
อ๋อถั่วหมด เอาตำแตงก็ได้ค่ะ
P'Jeab เวลาซื้อของกินคือถ้าคนมุงดูเยอะคนซื้อเยอะ
มีไหมคะ หมด อันปูปลาร้าธรรมดาก็ได้
สิ่งที่ P'Jeab คิดย้อนกลับมาคือมันต้องอร่อยแน่ๆเลยใช่ไหม <laughs> เพราะว่าลูกค้าเยอะนี่ตอนนี้อยู่ที่ร้านส้มตำชื่อร้านส้มตำโชคชัยนะคะ โชคชัย P'Jeab ก็สั่งไปส้มตอนแรกสั่งตำถั่วแม่ค้าบอกไม่มี สั่งตำแตงไม่มีอีกตกลงขายหรือเปล่าจ้า <laughs> เอาขายนะคะ แต่เวลาที่ P'Jeab มาตอนนี้ 2 ทุ่มซึ่งของเขาก็น่าจะหมดแล้ว P'Jeab ตื่นนอนแล้ว P'Jeab ถึงมา ก็สุดท้ายก็จบลงที่เมนูส้มตำปูปลาร้าจ้า
ปูปลาร้าเฉย
แบบ เขาก็ถามย้อนนะว่ามีกุ้งสดไหม P'Jeab ก็เลยงงว่าใช่เมนูของ P'Jeab ไหมก็สรุปก็ของเมนูของ P'Jeab นั่นแหละก็เลยบอกเขาไปว่าไม่มีกุ้งสดจ้าเป็นส้มตำปูปลาร้าอย่างเดียวเนาะ แม่ค้าก็ตำแบบ คงเรงคงเรงอ่ะเขาเรียกอะไรโคเลโคเลโคเล <laughs> เหมือนในแบบในคลิปของยูทูบเบอร์คนอื่นเนาะโคเลโคเลโคเลนะคะ ก็แบบ เขาก็ทำแบบ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนที่ P'Jeab ไปอย่างที่บอกมัน 2 ทุ่มแล้ว ลูกค้าก็ค่อนข้างที่จะซาซาแล้ว ถ้ามาตอน 6 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าจะเต็มหน้าร้านเลยนะ เพราะว่ารอบที่แล้ว P'Jeab ก็มากับพี่งวนเนาะ รอบนี้พี่งวนเข้ากรุงเทพเลยไม่ได้มาด้วย P'Jeab ก็โดนทิ้งอยู่ให้อยู่ชลบุรีคนเดียวนะคะ นี่ก็ได้แล้วส้มตำ เมนูส้มตำของเราก็คือส้มตำปูปลาร้า แล้วก็ มีสั่งเพิ่มนะคะก็คือ
ๆมีขนมจีนไหมคะเอาขนม
สั่งขนมจีน 10 บาทค่ะ ต้องคอมเพลนกลับไปนะขนมจีนพอเอาไปกินที่บ้านแล้วเนี่ย
10 บาท
มันกินไม่ได้อะ มันแข็งเหมือนเอาแบบขนมจีนเก่ามาขายอะ คอมเพลนแม่ค้านะ ถ้าไปรอบหลังเดี๋ยวจะแบบ P'Jeab เห็นแล้วล่ะ ตอนเขาหยิบใส่ถุงอะ แต่ P'Jeab ก็ไม่กล้าพูดอะไร เดี๋ยวจะหาว่าเราแบบรู้มากอีก มันกินได้อะไรเงี้ย ก็จ่ายไปส้มตำปูปลาร้า40 บาทขนมจีน10 บาทเป็น50 บาทนะนี่ได้แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปเดินต่อกันนะคะ เดี๋ยวพาไปเดินชมวิวว่าเห็นร้านผักสดแวบๆขวามือว่าจะแวะซื้อซะหน่อย ก็เลยชะโงกหน้าเข้าไปดู จริงๆอะอยากได้แบบยอดกฐินไง <chuckles> ยอดกฐินไปกินกับส้มตำเพราะว่าร้านส้มตำไม่แถมผักเลยอะทำไมก็ไม่รู้แต่ว่าไม่มีก็เลยเดินหลบไปหนีไปว่าเราก็เดินต่อไปนะคะ มันมีลึกเข้าไปข้างในอีกนะแต่พี่เจี๊ยบไม่ไปพี่เจี๊ยบเลือกเลี้ยวขวา ก็เดินดูของว่าจะเดินไปซื้อเป้าหมายต่อไปก็ ว่าจะซื้อไข่ทรงเครื่องแต่ไม่มีนะคะนี่ให้ดูบรรยากาศตลาดนัด หน้าศาลชลบุรีจริงๆมันอยู่ในศาลนะแต่ทำไมเขาเรียกว่าตลาดนัดหน้าศาลก็ไม่รู้นะคะก็จะมีขายเสื้อผ้าขายนี่ร้านเด็ดที่เห็นก็คือร้านกะเพราเนาะ ร้าน ผัดกะเพราจะมีโต๊ะให้นั่งร้านนี้ก็คนนั่งตลอดนะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมารีวิวให้ดูว่ามันอร่อยไหมนะคะนี่ก็ของขายก็เหมือนตลาด นัดทั่วๆไปมั้งพอดีพี่เจี๊ยบไม่ค่อยได้เดินตลาดนัดเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกมันร้อนเนี่ยวันนี้อย่างร้อนมากพี่เจี๊ยบเลยเลือกมา2 ทุ่ม 2 ทุ่มก็ยังร้อนอยู่นะคะ นี่แบบจำได้ว่าร้านขายไข่ทรงเครื่องมันอยู่แถวนี้แหละ แต่สุดท้ายพอมาแล้วก็ไม่มีนะจ๊ะฟาวไม่ได้กินอีกแล้ว <chuckles> ก็เลยได้แค่อะไรนะ ส้มตำกับ ขนมจีนที่กินไม่ได้ <chuckles> นี่ก็ มันมีลึกเข้าไปข้างในอีกที่จริงมันเป็นล้อมเป็นวงกลมเวลาเดินเราจะเดินเป็นวงกลมแต่ว่าพี่เจี๊ยบเลือกเดินแค่โซนข้างหน้านะคะแวะมาดูทุเรียนสักหน่อยเห็นทุเรียนแวบๆทุเรียนร้านนี้อยู่ที่ราคาโลละ140 บาทนะคะนี่เป็นแพ็คที่แกะแล้ว พี่เจี๊ยบก็มองดูก็ เพิ่งกินไปวันก่อนไม่กินแล้วก็ดู ร้านขายน้ำผลไม้ปั่นว่าจะซื้อแล้วนะแต่เห็นคนขายอ้อสภาพไม่โอเคไปดีกว่าก็คอมเมนต์ตามจริงนะพี่เจี๊ยบเป็นคนรีวิวเวลาคอมเมนต์อะไรตามจริง ซื้อน้ำผลไม้ซื้อของกินพี่เจี๊ยบก็จะดู คนขายด้วยว่าสะอาดสะอ้านน่ากินไหมซึ่งไม่ใช่แค่พี่เจี๊ยบหรอกทุกคนก็เป็น อันนี้เป็นเนื้อย่างโคขุนน่ากินเชียร์แต่พี่เจี๊ยบไม่กินเนื้อเนาะ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆคนก็ยังเยอะอยู่นะเวลาที่ไปอย่างที่บอก2 ทุ่มนะคะ พอดีพี่เจี๊ยบจอดรถไว้อีกฝั่งหนึ่งดูรถดิคนเยอะขนาดไหน คนเยอะจนไม่มีที่จอดรถต้องจอดอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าไอ้ตรงหน้าตรงศาลตรงนี้มันอยู่เลียบ อยู่ติดกับเลียบอะไรนะเลียบถนน ชายทะเลอะเลียบชายทะเลอะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะ ขับกลับตรงนั้นตอนท้ายคลิปนี้เจี๊ยบก็วิ่งข้ามถนนเพื่อมาเอารถ ก็ถ่ายคลิปโดยใช้โทรศัพท์ iPhone นี่แหละ iPhone 14 Pro Max สี Purple นี่ขิงนิดหน่อย <chuckles> <laughs> ก็มาคนเดียวนะคะ ก็เลยต้องถ่ายเอง ถ่ายเองโดยที่ไม่มีไม้เซลฟี่ด้วยนะ เพราะว่า เขินๆอยู่นะคะ ยังต้องฝึกกันเป็นยูทูบเบอร์ ไปอีกเรื่อยๆ จนกว่ามันจะสำเร็จต้องแบบเพิ่มความหน้าด้านเข้าไปอีก ไม่อายใช่ไหม การเป็นยูทูบเบอร์ต้องไม่อาย แต่ P'Jeab ก็ ยังอายอยู่ก็คงแบบถ่ายไปตามสไตล์ P'Jeab เลยค่ะเพื่อนๆได้ แบบก็ตามสไตล์เราเนาะ เราไม่ ไปก๊อปปี้สไตล์ใครนะคะ สไตล์ใครสไตล์มันเนาะ ถ้ามันจะดังก็ให้มันดังในสไตล์ของเรา นี่ก็เดิน มาหารถ ตอนนี้ก็ล้วงหากุญแจหายหรือเปล่านะ กูเอาไว้ไหนอีกหรือเปล่านะ <laughs> เพราะเป็นคนขี้ลืมเนาะ นี่สงสัยอยู่อีกฝั่งหนึ่งกลับด้านเจอแล้ว เจอแล้วไม่หายไม่หาย พอเปิดแล้วก็ เข้ารถเราแบบ มาโดย Toyota Altis นี่ เผื่อเขา <laughs> Toyota Corona Altis นะคะ ก็เข้ามาในรถแล้ว เดี๋ยว P'Jeab จะพาไปดู ตรงวิวตรงสะพานเลียบชายทะเล พูดชื่อถูกสักที นี่คือสะพาน เลียบชายทะเลนะคะ นี่มันก็จะตัดไปยังอพาร์ตเมนต์ที่ P'Jeab พักได้ ก็วิวกลางคืนเนาะ 2 ทุ่มกว่าแล้วคนไม่ค่อยมีนะคะ แล้วตรงนี้มันจอดรถไม่ได้ มันจะมีแบบที่สำหรับให้จอดรถเป็นจุดๆที่ชมวิวอะไรอย่างเงี้ย อยู่หลายๆคนก็มาชมวิวมา relax มาวิ่งมาผ่อนคลายสมองกันตรงนี้แหละ ซึ่ง P'Jeab ก็แบบเคยมานี่ไงโซนนี้จอดรถได้ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมให้กำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่อง P'Jeab Channel แล้วก็ส่งดาวมาทาง ช่อง Facebook ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ P'Jeab ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า เจอกันกับคลิปหน้า บ๊ายบาย